เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าแหมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะถ้าหากว่าเราประมาทขาดความระมัดระวัง แต่บางท่านอาจจะบอกว่าบางที เราก็ว่าเราระวังแล้วนะคะ เราก็ว่าเราไม่ประมาทแต่มันก็ยังเกิดนะเพราะมันมีสาเหตุมีปัจจัยอื่นนะคะ อย่างถนนบ้านเราเนี่ย นะเท่าที่สัมผัสแบบชีวิตจริงเลยนะ สร้างได้ไม่นานอ้าวตรงนู้นชำรุดตรงนู้นเสียหายต้องปิดซ่อมกันอีกแล้ว นะเพราะฉะนั้นผู้ใช้ทางเนี่ยต้องหมั่นสังเกต นะตรงไหนมีป้ายเตือนตรงไหนมีป้ายชะลอความเร็วซ่อมทางซ่อมสะพานซ่อมถนนกัน นะจะได้เป็นการช่วยลดอุบัติเหตุได้อีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการปิดซ่อมถนนที่ชำรุดเนี่ย คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท เขาจะต้องทำยังไงบ้าง นะตามขั้นตอนที่จะให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนถ้าหากว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาบริเวณช่วงถนนที่มีการปิดซ่อมแซม เนื่องจากว่าไม่มีการติดตั้งไฟให้ชัดเจนไม่มีป้ายเตือนอะไรแบบนี้ แล้วผู้ประสบเหตุจะเรียกร้องค่าเสียหาย จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เต็มความเสียหายของเราหรือเปล่า คดีปกครองที่นำมาพูดคุยเป็นอุทาหรณ์กันในวันนี้เนี่ยนะคะ นะก็คงจะนะได้ตอบข้อสงสัยในประเด็นเหล่านี้กันนะสัญญาณจากท่านรองโฆษกศาลปกครองมาแล้วเดี๋ยวให้ท่านนะได้พูดคุยรายละเอียดต่างๆให้ได้ฟังกันนะคะ นะท่านรองวชิระชอบแต่งค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง
สวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสุนันท์ครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังสวพ FM 91ทุกท่านครับ
ค่ะอันดับแรกต้องรบกวนท่านรองให้ความรู้กันสักนิดหนึ่งนะคะว่าเอ๊ะการดูแลถนนหนทางในบ้านเราให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยเนี่ยนะคะไม่ทราบมีหน่วยงานไหนที่เขารับผิดชอบบ้างอะคะ
ครับคุณสุนันท์ครับก่อนที่จะไปถึงเรื่องคดีนะครับเรามาดูสักนิดนะครับว่าถนนหนทางในบ้านเมืองเราเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากว่าถนนในบ้านเราเนี่ยมีหลายประเภทนะครับแล้วก็มีหลายหน่วยงานที่เป็นผู้รับผิดชอบอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแล ถนนเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าถนนเหล่านั้นเนี่ยเป็นถนนประเภทไหนแล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบนั้นก็เป็นเรื่องๆไปนะครับอาจจะขอยกตัวอย่าง เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจสักนิดนะครับว่าทางหลวงประเภทต่างๆที่อยู่ในบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับ เราอาจจะเริ่มจากมีทางหลวงพิเศษนะครับทางหลวงพิเศษก็หมายถึงว่าทางหลวงที่ได้ มีการออกแบบเพื่อให้มีการจราจรได้ผ่านตลอด โดยความรวดเร็วเป็นพิเศษนะครับซึ่งเรื่องนี้ต้องรัฐมนตรีนะครับได้ประกาศกำหนดให้เป็นทางหลวงพิเศษ ซึ่งพอเป็นทางหลวงพิเศษเนี่ยหน่วยงานที่รับผิดชอบก็ต้องเป็นกรมทางหลวงนะครับที่จะดำเนินการก่อสร้างก็ดีขยายบูรณะ บำรุงรักษาและที่สำคัญคือต้องมีการลงทะเบียนไว้เป็นทางหลวงพิเศษนะครับนี่เป็นทางหลวงประเภทแรก อีกประเภทต่อมาก็ได้แก่ทางหลวงแผ่นดินนะครับทางหลวงแผ่นดินก็คือทางหลวงสายหลักนะครับที่เป็นโครงข่ายเชื่อมระหว่างภาคหรือระหว่างจังหวัดอำเภอ ตลอดจนสถานที่สำคัญต่างๆนะครับ ซึ่งกรมทางหลวงเนี่ยก็เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างขยายบูรณะและบำรุงรักษา ได้ลงทะเบียนไว้เป็น ทางหลวงแผ่นดินนะครับอันนี้ก็เป็นทางหลวงประเภทที่สองหรือมีอีกประเภทหนึ่งอาจจะเรียกว่าทางหลวงสัมปทานนะครับซึ่งทางหลวงพวกนี้ ก็ได้แก่ทางหลวงที่รัฐบาลเนี่ยได้ให้สัมปทานนะครับตามกฎหมายว่าด้วยทางหลวงที่ได้รับสัมปทาน ได้ลงทะเบียนไว้เป็นทางหลวงสัมปทาน อีกประเภทหนึ่งก็เป็นทางหลวงชนบทนะครับได้แก่ทางหลวงที่อยู่นอกเขตเทศบาล หรือ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งกรมทางหลวงชนบทและหน่วยงานอื่นๆเนี่ย ที่เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการก่อสร้างก็เป็นของหน่วยงานนั้นๆไป ส่วนทางหลวงเทศบาลก็ทางหลวงที่อยู่ในเขตเทศบาล ก็เป็นเรื่องของเทศบาลที่ต้องรับผิดชอบนะครับอันนี้ก็เป็นประเภททางหลวงคร่าวๆนะครับที่ทำให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจในเบื้องต้นก่อนว่า
ค่ะ
เมื่อมีทางหลวงหลายประเภทเนี่ยเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่รับผิดชอบทางหลวงเหล่านี้เนี่ยก็แบ่งออกเป็น หน่วยงานแต่ละหน่วยงานไปนะคุณสุนันท์ครับ
ค่ะอย่างนี้แสดงว่าถ้าเราไปเจอถนนชำรุดเสียหายหรือว่าเกิดอุบัติเหตุบนเส้นทางต่างๆเนี่ยอันดับแรกต้องมาตั้งหลักกันก่อนว่าตกลงมันเป็นถนนประเภทไหนแล้วก็ใครเป็นคนรับผิดชอบใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะ แล้วคดีตัวอย่างที่ท่านรองจะหยิบมาเล่าให้ฟังกันวันนี้เนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนสายไหนยังไงคะ
ครับ อุบัติเหตุเป็นเหตุที่ทำให้เกิดมีการฟ้องร้องคดีที่ศาลปกครองเนี่ยเกิดขึ้นบนทางหลวงแผ่นดินนะครับคือคดีนี้เนี่ยต้องเรียนข้อเท็จจริงอย่างนี้นะครับว่ามี ผู้ฟ้องคดีรายหนึ่งนะครับซึ่งเขาได้ขับรถมาบนทางหลวงแผ่นดินในขณะนั้นเนี่ยซึ่ง ทางหลวงแผ่นดินก็ต้อง กรมทางหลวงนะครับเป็นผู้รับผิดชอบเราคุยกันมาตั้งแต่ตอนต้นแล้ว เขาขับรถมาตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ ขับรถตกลงไปในช่องทางที่มีการซ่อมบำรุง
โอ้
นะครับซ่อมปรับปรุงในช่องทางนั้นอยู่
ค่ะ
โดยผู้ฟ้องคดีรายนี้บอกว่าเขามองไม่เห็นนะครับว่าเป็นขอบทางต่างระดับ และไม่ทราบว่ามีกำลังจะมีการซ่อมบำรุงนะครับทำให้เกิดรถเสียหลักและไปชนกับขอบปูนข้างทางได้รับความเสียหายนะครับตัวรถได้รับความเสียหาย ซึ่งเมื่อได้เกิดความเสียหายแล้วเนี่ยคนขับหรือผู้ฟ้องคดีรายนี้เขาเห็นว่าอุบัติเหตุ ที่มันเกิดขึ้นจากการที่เขาขับรถไปตก ช่องทางเนี่ยเกิดจากการที่กรมทางหลวงนะครับได้ซ่อมแซมถนนสายเนี้ย โดยการลอกผิวถนนในช่องเดินรถนะครับเพื่อทำการลาดยางใหม่ ทำให้ช่องทางเดินรถเนี่ยเป็นร่องลึก แต่ที่สำคัญคือผู้ฟ้องคดีอ้างว่ากรมทางเนี่ยไม่ได้ติดป้ายสำคัญนะครับหรือสัญญาณไฟเตือนให้ผู้ขับขี่ได้ใช้ความระมัดระวัง ทำให้เขาไม่ทราบหรือมองไม่เห็นประมาณนั้นนะครับทำให้รถยนต์ของผู้ฟ้องคดีตกไปในช่องทางที่กำลังซ่อมก็มองไม่เห็นและ
ค่ะ
อย่างที่ว่าก็ไม่ทราบในการซ่อมบำรุงซึ่งหลังจาก รถตกไปในช่องทางแล้วเนี่ยผู้ฟ้องคดีต้องว่าจ้างให้มีคน มายกรถอีกนะครับอันนี้ก็เป็นข้อกล่าวอ้างของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยผู้ฟ้องคดีนะครับหรือคนขับรายนี้ เขาก็มองเห็นว่าการที่กรมทางหลวงนะครับซึ่งมีหน้าที่บำรุงรักษาทางหลวงสายเนี้ย ได้ทำการซ่อมแซมหรือปรับปรุงทางแต่ไม่ติดตั้งโคมไฟ นะครับให้เห็นแสงสว่างไม่มีแสงสว่างพอที่จะเห็นว่าถนนมันกำลังซ่อมอยู่นะหรือว่า มีป้ายเตือนอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นการละเลยต่อหน้าที่นะครับเป็นการละเลยต่อหน้าที่ แล้วก็ไปแจ้งความนะครับไปแจ้งความที่สถานีตำรวจด้วย แล้วก็ได้ทราบว่า เมื่อ2 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนประสบอุบัติเหตุ ในลักษณะเดียวกันอีกหลายรายนะครับ
โอ้ค่ะ
แล้วก็ในที่สุดแล้วก็เลยนำคดีมาฟ้องที่ศาลปกครองนะครับซึ่งเป็นคดีประเภทที่เราเรียกว่าเป็นคดีที่กล่าวหาว่าหน่วยงานละเลยต่อหน้าที่นะครับในการปฏิบัติหน้าที่อะไรต่างๆพวกนี้ทำให้เขาเสียหายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งหรือคำพิพากษาให้กรมทางหลวงเนี่ย ชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นก็คือการ ที่เขาเสียหายต้องเอารถไปซ่อมกับค่าจ้างที่จะยกรถขึ้นมานะคุณสุนันท์ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้กรมทางหลวงเขามีเหตุผลโต้แย้งเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงบ้างคะท่านรอง
ครับเมื่อถูกฟ้องแล้วเนี่ยหน่วยงานเนี่ยก็ต้องต่อสู้คดีนะครับซึ่งในเรื่องนี้กรมทางหลวง ก็ยอมรับว่าเขาก็เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบถนนสายนี้นะครับแต่ว่าในการซ่อมแซมถนนสายนี้ กรมทางหลวงบอกว่าได้มีการ ติดตั้งป้ายแจ้งเตือนให้กับผู้ขับขี่รถทราบแล้วก่อนนะครับก่อนถึงบริเวณก่อสร้าง1 กิโลเมตร และหลังจากนั้นก็มีการทำป้ายเตือนแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับจนสิ้นสุดโครงการ ซึ่งกรมทางหลวงเห็นว่าการติดตั้งป้ายเตือนเหล่านี้ มีจำนวนเพียงพอนะครับที่จะอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับผู้ที่สัญจรไปแล้ว ส่วนในเรื่องของการติดตั้งไฟส่องสว่างนั้นเนี่ย กรมทางหลวงได้ชี้แจงว่าเนื่องจากว่าการก่อสร้างในช่วงที่มีอุบัติเหตุเนี่ยเป็นทางตรงนะครับแล้วก็ไม่ปรากฏว่ามีทางแยกหรือช่องทางกลับรถที่จะต้องจัดให้มีไฟส่องสว่างหรืออำนวยความสะดวกเพื่อเกิดความปลอดภัยนะครับกรมทางหลวงจึงไม่ได้ ติดตั้ง รายละเอียดไฟให้มันชัดเจนในส่วนนี้นะครับก็
ค่ะ
เขาเห็นว่าเขาว่า ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ระเบียบกฎหมายกำหนดไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดจากความประมาทของ คนขับเองนะครับเพราะนั้นกรมทางหลวงเลยว่าเขาไม่ต้องจ่ายครับให้กับผู้ฟ้องคดีในรายนี้ครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ ค่ะหลายท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็คงสงสัยว่าเอ๊ะที่กรมทางหลวงบอกว่าเป็นการขับขี่โดยประมาทของผู้ประสบเหตุเองเนี่ยนะคะแล้วมีข้อมูลอะไรที่จะมาโต้แย้งข้ออ้างที่ว่านี้อะค่ะท่านรอง
ครับคือเรื่องนี้ศาลก็ให้ผู้ฟ้องคดีชี้แจงนะครับคนขับเนี่ยก็ชี้แจงว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ย ผู้ฟ้องคดีเขาบอกเขาไม่ได้ขับรถประมาทนะครับก็ใช้ความระมัดระวังแล้ว ขับรถในเวลากลางคืนแล้วก็มีฝนตกด้วยแล้วก็บอกว่าใช้ความเร็วไม่เกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นความเร็วที่ต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดเพราะว่า กฎหมายจะกำหนดให้มากกว่านั้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่รวมทั้งที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ฟ้องคดีก็บอกว่าเบรกไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปเบรกแล้วเนี่ยอาจจะทำให้รถยนต์พลิกคว่ำหรือเสียหายมากกว่านี้เพราะฉะนั้น ความเสียหายของรถยนต์ของผู้ฟ้องคดีเนี่ยจึงเกิดจากการที่หน่วยงานคือผู้ถูกฟ้องคดีคือกรมทางหลวงเนี่ยละเลยต่อหน้าที่นะครับ เป็นเพียงความผิดของหน่วยงานแต่เพียงฝ่ายเดียวเขาไม่ได้ผิดด้วยนะครับคุณสุนันท์ครับ
ค่ะ แล้วศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาออกมายังไงบ้างคดีนี้
ครับคือเรื่องนี้เป็นเรื่องของปัญหาข้อเท็จจริงนะครับว่าซึ่งศาลปกครองสูงสุดเนี่ยได้พิเคราะห์แล้วนะครับเห็นว่าเรื่องนี้เกิดเหตุขึ้นในเวลากลางคืนนะครับประมาณ 2 ทุ่มเศษเนี่ยผู้ฟ้องคดีได้ขับรถมาตามถนน ที่เกิดเหตุเนี่ยจนถึงบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยผู้ฟ้องคดีไม่ได้ประสบอุบัติเหตุโดยอ้างว่ามองไม่เห็นและไม่ทราบว่ามีการซ่อมบำรุงทางนะครับซึ่งศาลเห็นว่าแม้จะมี การติดตั้งป้ายเตือนนะครับว่ามี คำว่าข้างหน้ามีการก่อสร้างทางหรือลดความเร็วหรือป้ายจำกัดความเร็วที่40 กิโลเมตรอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งศาลเห็นว่ากรมทางหลวงได้ทำนะครับได้ติดตั้งป้ายเหล่านี้ไว้จริงแต่ว่าการติดตั้งป้ายเตือนเหล่านั้นเนี่ยเป็นการแจ้งเป็นระยะระยะก่อนสิ้น สุดโครงการ ที่สำคัญคือการติดป้ายเหล่านั้นเนี่ยเป็นการทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยได้เห็นได้ชัดในเวลากลางวันนะครับศาลเห็นว่าในเวลากลางวัน แต่ว่ากลางคืนเนี่ยเนื่องจากว่ากรมทางหลวงเองเนี่ยไม่ได้วางกรวยหรือติดตั้งไฟส่องทางหรือติดตั้งสัญญาณไฟกระพริบหรือไฟส่องสว่างในเส้นทางที่ระหว่างมีการซ่อมแซมเนี่ยก็ถือว่าทำให้ผู้ขับขี่รถยนต์หรือยานพาหนะในเวลากลางคืนเนี่ยไม่สามารถที่จะมองเห็น บริเวณที่มีการก่อสร้างได้อย่างชัดเจนนะครับจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุ ที่สำคัญก็คือว่าอย่างที่เรียนกันตั้งแต่ตอนต้นครับว่าเมื่อผู้ฟ้องคดีรายนี้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะครับก็พบว่ามีข้อเท็จจริงเกิดขึ้นอยู่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 2-3 วันในลักษณะคล้ายๆกันนะครับได้มีรถ
ค่ะ
เสียหลักแล้วก็ไปกีดขวางทางจราจรประสบอุบัติเหตุในช่องทางนี้เช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ในตรงนั้นเนี่ยศาลเห็นว่าหน่วยงานคือทางกรมทางหลวงก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่ามีการอุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้ไปเร่งรัดผู้รับจ้างนะครับหรือว่าควบคุมงานเนี่ยให้แก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับอาจจะวางกรวยหรือติดตั้งไฟส่องสว่างให้เห็นได้ชัดๆนะครับทั้งที่เป็นหน้าที่นะครับของกรมทางหลวงในการที่จะ ควบคุม ตรวจตราอะไรต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งเป็นหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อปรากฏว่าหน่วยงาน ของ อ้างว่าตนเองได้ว่าจ้างบริษัทเอกชนเนี่ยให้มาเป็นผู้บูรณะนะครับ แต่ว่าบริษัทเองเนี่ยไม่ได้มีการวางกรวยหรือติดตั้งไฟส่องทางหรือติดตั้งสัญญาณเนี่ย ข้ออ้างตรงนี้มันฟังไม่ได้นะครับเพราะต้องถือว่าตัวเองก็มีหน้าที่ควบคุมให้ผู้รับจ้างเนี่ย มีหน้าที่ปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายด้วยเพราะนั้นเนี่ยจึงเป็นกรณีที่ศาลเห็นว่าหน่วยงานเป็นการละเลยต่อหน้าที่นะครับเมื่อมีละเลยต่อหน้าที่แล้วเนี่ยก็ต้องรับผิดต่อผู้ฟ้องคดีนะครับเพราะนั้นตรงนี้ศาลจึงเห็นว่าหน่วยงานเนี่ยต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้ฟ้องคดีครับ
ค่ะแล้วค่าสินไหมที่ท่านรองว่าเนี่ยนะคะไม่ทราบได้เต็มตามจำนวนที่ผู้ฟ้องคดีเขาขอมาหรือเปล่าคะ
ครับอันนี้ผมต้องเรียนว่าศาลให้ไม่เต็มนะครับเพราะว่าเมื่อดูข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยรับฟังกันเป็นที่ยุติว่าในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยมีฝนตกนะครับเพียงเล็กน้อยไม่ได้มีตกขนาดถึงกับต้อง อย่างที่ผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้างนะครับแล้วก็มาพิจารณาถึงความเสียหายของรถยนต์คันที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยเมื่อไปดูข้อเท็จจริงแล้วปรากฏว่าตัวรถเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทางผู้ฟ้องคดีอ้างว่าขับรถด้วยความเร็วต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดประมาณ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ดูแล้วเมื่อเทียบกับความเสียหายของตัวรถแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะขับรถช้าขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยศาลก็เห็นว่า ผู้ฟ้องคดีก็มีส่วนที่จะประมาทอยู่ด้วยนะครับประกอบกับในเรื่องนี้ก็มีการกำหนดป้ายแจ้งเตือนไว้แล้วนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดขับรถตามความเร็วที่ป้ายแจ้งเตือนไว้เนี่ยก็จะ ไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุถึงขนาดนี้ได้ โดยเฉพาะ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือว่าเมื่อผู้ฟ้องคดีเนี่ยไปแจ้งความนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ย ก็ได้ดำเนินการสอบสวนแล้วก็เห็นว่าการที่ผู้ฟ้องคดีขับรถ ในลักษณะแบบนี้จนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นความประมาทของผู้ฟ้องคดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เมื่อศาลเห็นว่าผู้ฟ้องคดีขับรถมาเนี่ย ก็ มีความประมาทส่วนหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นผู้ฟ้องคดีจึงต้องรับผิดในค่าเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้โดยสรุปแล้วเนี่ยศาลเห็นว่า กรมทางหลวงเนี่ย ก็ต้องจ่ายนะครับแต่ว่าจ่ายครึ่งหนึ่งนะครับก็คือว่าให้จ่ายครึ่งเดียวนะครับคุณธนัทครับ
ค่ะ ค่ะท่านรองคะมีคุณผู้ฟังชื่อคุณสรวุฒินะฟังอยู่ก็
ครับ
ประสบอุบัติเหตุนะจากการดำเนินการก่อสร้างทางจากหน่วยเดียวกับที่เป็นคดีตัวอย่างวันนี้นะคะทีนี้เขาบอกว่าของเขาเนี่ยความเสียหายเป็นหลักพันแล้วก็บริษัทผู้รับเหมาก็ ยังบ่ายเบี่ยงความรับผิดชอบทางต้นสังกัดก็คือทางกรมทางหลวงเองนะก็ไม่ได้ตามเรื่องอะไรให้จริงจังนะคะนี่ก็ยืดเยื้อมาประมาณ2เดือนแล้วเขาก็เลยปรึกษามาว่าถ้าเขาไปฟ้องคดีกับศาลปกครองเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคือเขาอยากจะฟ้องเพื่อความยุติธรรมเพราะว่าค่าเสียหายจริงๆมันแค่หลักพันนะคะ
ครับ ครับ ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในการฟ้องคดีต่อศาลปกครองเนี่ยโดยหลักแล้วเราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับเว้นแต่คดีที่มีทุนทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้เข้าใจว่าถ้าเรียกค่าเสียหายจากหน่วยงานต้องเสีย ค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ100% ครับ100% แต่ว่าถ้าเกิด มีความ เห็นว่าตัวเองเนี่ยเดือดร้อนเกินสมควรที่จะ ไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมก็ขอยกเว้นได้นะครับคุณนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของค่าธรรมเนียมศาลครับ
อ๋อค่ะสามารถขอยกเว้นได้เป็นกรณีกรณีไปใช่ไหมคะ
ครับครับผมครับ
นะคะวันนี้คดีตัวอย่างของเรานี้ท่านรองอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมอีกสักหน่อยไหมคะ
ครับความจริงคดีประเภทนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการซ่อมแซมถนนแล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อยากจะฝากไปยังหน่วยงานที่เป็นเจ้าของโครงการหรือเป็นผู้รับผิดชอบนะครับว่าไม่ว่าตัวเองจะก่อสร้างเองหรือมอบให้ผู้รับเหมาไปทำเนี่ยหน่วยงานก็ยังคงต้องมีหน้าที่นะครับในการที่จะ ควบคุมหรือกำกับดูแลให้ผู้รับจ้างเนี่ยปฏิบัติไปตามที่ระเบียบกฎหมายกำหนดไม่ว่าการติดตั้งสัญญาณการติดตั้งป้ายเตือนอะไรต่างๆนะครับก็ต้องทำให้ครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดนะครับในขณะเดียวกันนะครับผู้ใช้รถใช้ถนนเองเนี่ยในการขับรถเนี่ยเมื่อเห็นป้ายเตือนป้ายห้ามอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตาม ป้ายเหล่านั้นด้วยนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น แล้วก็มีความเสียหายตามมาแล้วก็กลายเป็นคดีขึ้นมาในที่สุดแบบคดีนี้ครับคุณธนันครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองโฆษกศาลปกครองนะคะคุณวชิระชอบแต่งสละเวลามาพูดคุยให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะท่านรอง
ครับสวัสดีครับ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้านโดยศาลปกครอง